วันนี้นะครับเราจะมาทำเป็นตัว SD Gundam นะครับ ไม่ใช่ซีรีส์ สามก๊กนะครับ ปกติ SD ที่ เล่นกันเยอะๆก็จะเป็นซีรีส์สามก๊ก แต่นี้จะเป็นบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นนะครับ masamune date นะครับ เดี๋ยวเราไป ประกอบกันเลยครับ นี่ก็จะเป็นประวัติของตัวละครนะครับ หลังจากประกอบแล้วครับผมจะบอกว่าผมชอบซีรีส์นี้มากกว่าตระกูล สามก๊กมากกว่าอีกนะครับ ทั้งที่สามก๊กนี่ก็น่าจะมีเยอะกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันมีความเป็นกันดั้มน้อยลงครับ เพราะว่าเขาจะ ใส่ลูกเล่นอื่นๆ ที่มีความเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นลงมานะครับ อย่างเช่นชุดเกราะนะครับ เกราะด้านข้างนะครับ เกราะด้านหน้า ซึ่ง ลูกเล่นของเขาเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างใส่มาครบ อย่างเราสามารถเปลี่ยน หมวกได้ นี่อย่างนี้ครับ สามารถถอดหมวกได้นะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ถอดอย่างเดียวครับ ยังจะสามารถเปลี่ยนหมวกได้ มี option ให้เลือก หลากหลายนะครับ อย่างตัวนี้นี่ สามารถนี่ใส่เป็น หัวสิงแทนได้ครับ แล้วก็ ใส่ เป็นนี่ครับ เปลี่ยนด้านหน้าไปเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่ามีลูกเล่นเยอะครับ แล้วก็ แต่ว่าผมว่าอันนี้ก็สวยอยู่แล้วนะ นี่ใส่หมวกไป แล้วอย่างชุดเกราะด้านหน้านี้ก็ถอดได้นะครับ ดาบอาวุธ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ถือว่าค่อนข้าง ครบครับ แล้วก็นี่มีสมุนให้ด้วย มีสมุนให้ด้วยนะครับ แถมมาตัวหนึ่งเป็นลูกน้องนี่ แล้วก็จะมี เรียกว่า อาวุธครบมือนะครับ ก็จะมีติดด้านหลังลืมให้ดูนี่ถอดมาก็จะเป็นดาบนะครับ โอ้ยมันถอดไม่ได้วะ แต่ถอดมามันจะเป็นดาบนะครับ แล้วก็ มีหลากหลายเลย ก็ถือว่า ถ้าหลังจากการแกะกล่องประกอบคร่าวๆผมว่าตัวนี้น่าสนใจมากครับ และโดยเฉพาะ พอทำใส่ความเป็นญี่ปุ่นลงไปเนี่ยมันก็ยิ่งสวยขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำสีกันครับทำให้ออกมาเลยว่าโมเดลเนี่ยแค่ไม่กี่ร้อยบาทเนี่ย มันดูดีมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราพยายามใส่ศิลปะลงไปด้วย เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวนี้ไปทำสีกันต่อนะครับ แล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำสีแบบไม่ยากครับง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆครับ เราจะทำการลงสีรองพื้นก่อนนะครับ ปกติผมใช้ เจ้าตัวนี้นะครับ เลแลนนะครับ A42 นะครับสำหรับ รองพื้น เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำการประกอบนะครับ อันนี้ก็เป็น สีที่เราพ่นไปนะครับ จะเป็นเมทัลบลูนะครับ แล้วก็ ทำการเคลือบด้วยแลกเกอร์หน่อยนะครับ ก็ทำการแปะ สติกเกอร์มันครับ สติกเกอร์ที่เขามีมาให้